ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ความสำเร็จนะคะคือผลลัพธ์ของการที่เราเนี่ยทำงานหนัก เราทุ่มเท และการวางแผนอย่างรอบคอบค่ะ การทำงานหนักไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ การทำงานหนักเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ยิ่งทำงานหนักเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้นค่ะ ความทุ่มเทนะคะ ความสำเร็จต้องการความทุ่มเทอย่างเต็มที่ ความสำเร็จไม่เคยตกเป็นของคนที่ลองทำดูก่อน ถ้าหากวันนี้เราต้องการประสบความสำเร็จจงทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจให้กับเป้าหมายของคุณ ตัดสินใจเป็นคนสำเร็จตั้งแต่วันนี้ ข้อต่อไปก็คือการวางแผนค่ะ การวางแผนน่ะพี่หญิงบอกเลยนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จมากๆ เราต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน และวางแผนการลงมือทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทาง พี่หญิงยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เราลองดูว่าพวกนักกีฬาโอลิมปิกค่ะ เขาไม่ได้กลายเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเพียงเพราะโชคช่วย นักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เขาไม่ได้สร้างธุรกิจของเขาขึ้นมาในช่วงข้ามคืน แต่เขาใช้ระยะเวลานานมากพอลงทุนในการทำงานเต็มที่กับการทำในสิ่งที่เขาต้องการ นักเขียนที่ขายดีไม่ได้เขียนหนังสือที่ขายดีได้โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนหรือลงแรง จงจำไว้นะคะว่าความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นกับคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เก่งคนนั้นสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จงทำงานให้หนักจงทุ่มเทและวางแผนอย่างรอบคอบ แล้วคุณนะคะจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ทุกคนนะคะสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่จงเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าลืมว่าความสำเร็จรอคอยผู้กล้าที่จะไปไขว่คว้าหามันค่ะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ